ฮ้อน ฮ้อน
เป็นไงบ่าวจิตได้บ่
ได้อยู่พี่น้อง พอได้
โอ้ยเนาะ ปูปอ เสียง
มานๆ พี่น้อง เสียงมานๆ มานๆ มานี่
ไปคราวเดียวนึงคือว่าได้ไวแท้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งอะ แมงจักจั่นพี่น้องเคยกินบ่ นี่ นี่ นี่
อ๋อ เนาะ
จักจั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
บ่าวจิตเคยกินดิบบ่นี่
เคยอยู่พี่น้อง เคยอยู่เนาะ แต่ก็รสชาติก็คือสิบ่คือโตมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายพอสมควรอยู่
เฮ็ดบาดที่บินไปแล้วบาดนี้
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เพิ่นเฮ็ดกินก่อนเนาะ
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่าวจิตนี่ก็ติดหมานกัน เอา โอ้ ตังไปทั้งดำแท้เนี่ย
คือสิเป็นเพิ่นใส่ดินได้เบิ่งนี่เนาะพ่อพี่น้อง
โอ้ ใส่ดินหรือว่าไม้น้ำมวกเนาะ
แม่นบ่
ที่เพิ่นคั่วนะ
บ่ตา
แม่นๆ โตเพิ่นคั่ว
ตังอยู่หน้าของบ่ตาเลยนี่เลย
โดย
คืออันน่ะคนทางคนอยู่เฮือนเพิ่นเฮ็ดบ่
แม่นๆๆ
บ่ตาบ่ได้เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้
ปีนี้บ่ได้เฮ็ด บ่มีเวลาเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนี่ย
เหนียวเนาะ
โอเคพี่น้อง เอารอบเที่ยงคือสิกินกับอันน่ะแมงจักจั่นพี่น้องเอ้ย โอเค